โยโยโย่บ่าย3โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดที่ง่ายคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้านะครับหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกๆช่องทางของคลึงลูกหนังด้วยนะครับตอนนี้ใน YouTube ก็กำลังจะเข้าสู่ 50,000 sub แล้วนะครับรอมานานแล้วนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night ครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เวลา 01:00 ตรงนะครับฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลจะเปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยอย่างเลบันเต้ครับบียาร์เรอัลมีอยู่ 25 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ไป 5 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มอลาเบสมา 5-2 ครับสภาพทีมต้องเช็คฟรานซิสกอกโกแลงนะครับที่เหลือตรงกลางดานิเอลปาเรโคเอเตียนกาปูนารุกอย่างซามูเอลชูบูเอเซ่นะครับแล้วก็บูลาเยเดียรวมไปถึงเกราดโมริโน่เนี่ยนัดที่แล้วยิงคนละ 2 ประตูนะครับกำลัง top form เลยครับฝั่งของทีมบ๊วยอย่างเลบันเต้ครับมีแค่ 8 คะแนนนะครับฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอ 8 แล้วแพ้ไป 10 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับบาเลนเซียไป 3-4 นะครับแถมคืนวันนี้กองหน้าตัวเก่งโรเบโตโซราโดติดโทษแบนด้วยนะครับรวมไปถึงมิดฟิลด์อย่างเปเปลูครับตัวหลักๆโคเซ่หลุยโมราเลสนะครับคู่หน้าเป็นดานี่โกเมสเล่นกับโรเจอร์มาตรีนะครับฤดูกาลที่แล้วบียาร์เรอัลเอาชนะไปกลับเลยครับเอาง่ายๆเกมในบ้าน 2-1 เกมเยือนบุกถล่ม 5-1 นะครับแน่นอนก่อนเกมบียาร์เรอัลถูกยกให้เหนือกว่าผมมองว่าเกมเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะเลยครับบียาร์เรอัลกลับมาสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งนะครับชนะมา 3 เกมรวดแถมแนวรุกก็กลับมายิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำนะครับเจอกับทีมบ๊วยอย่างเลบันเต้เกมรุกก็ไม่ได้เกมรับก็เสียเยอะนะครับดูแล้วยังไงก็เสร็จบียาร์เรอัลครับจะชนะแน่ครับบียาร์เรอัลจะชนะแน่ 1 ประตูมีแน่ลุ้นประตูที่ 2 นะครับให้เชียร์บียาร์เรอัลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย